ไม่
สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ
ครั้งนี้เลยก็ได้ไหมล่ะ
เป็นบรรยากาศงานประกวดพระเครื่องของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ
เนี่ยคิดอยู่แต่ถ้าเป็นครั้งนี้คือมันจะเหมือนแกล้งเขาหรือเปล่าเตรียมตัวไม่ทัน
ที่มีทีมงานของ น้องกันชลีนะครับมา
เขาบอกเนี่ยตีให้ตีทำได้เลยเขาเออ
ดำเนินการทาง จัดสถานที่และก็ถ่ายภาพนะครับ
เรารู้
น้องกันชลีก็มีงานของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงงานของน้องกันชลี
อืม
ที่จะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่พอดีงานมีงานด้วย
นะครับ สวัสดีครับ คุณกันสวัสดีน้องเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเชษฐ์ครับ เชษฐ์วันนี้เรามาช่วยมามาเป็นอำนวยการอะไรบ้างที่ที่งานอาจารย์สุรพล
อ๋อก็นะครับก็เตรียมเรื่องถ่ายรูปนะครับทำใบเซอร์นะครับแล้วก็สแกนมวลสารนะครับแล้วก็แก้ปัญหาภายในงาน
อ่า อ่า อะไรโต๊ะโต๊ะนี่ใครจัดมา
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
โต๊ะโต๊ะที่ของพวกนั้น
ใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นโต๊ะของเจ้าหน้าที่เขาจัดให้
เจ้าหน้าที่ก็จัดให้
น้องกันมามาอำนวยความสะดวกอะไรบ้างในในส่วนนี้
ก็ในส่วนในส่วนของงานกันก็จะมาในส่วนของการดูแลความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาเด็กๆมาช่วยงาน
อ่า อ่า
เด็กๆที่นั่งข้างกรรมการทั้งหมดก็เป็นของทีมเรา
ทีมเรา
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละงานใช้คนเยอะไหม
ก็แล้วแต่งานพี่แล้วแต่งานแล้วแต่เจ้าของงานงานเล็กงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ไม่เท่ากัน
เออ น้องน้องกันจะรับเฉพาะบางคน บางกลุ่มมีมีใครบ้างตอนนี้
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ยังมีอาจารย์สุรพลนะคะแล้วก็
อ่า
งานงานต่อไป
พี่ใหญ่ใหญ่ชินบัญชร
พี่ใหญ่เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าที่น้องกันจะเข้าไปช่วยนะ
เพราะอะไร
ก็เห็นเขาว่ามีทีมที่จะเข้ามาร่วมงานอยู่แล้วนะ
ไม่ไม่ทีมถ่ายภาพไม่มี
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจ
อันอันนี้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่แน่ไม่แน่ใจอ่าอ่าอ่า อ่าเสร็จแล้วบอกงานน้องกันของปีหน้าเลย
ไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะของของงานน้องกัน
ปีนี้ปีนี้ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองพันปีปีหน้านะคะปีหน้า
ยังไม่ถึง
คลิปนี้มันจะออกปีหน้า
อ๋อโอเคงานงานน้องกันก็วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า
ครั้งที่สิบ
ครับ
ที่ไปรษณีย์ไทยที่
สี่นะครับ
จัดจัดครั้งที่สิบสี่
นี่เลย ใช่ค่ะครั้งที่สิบสี่
ประสบการณ์สิบสามครั้งมันสอนสมมันสามารถที่ยังไง
จริง อ่าบอกเดี๋ยวขอก่อนนิดนึงจริงๆไม่ใช่แค่สิบสี่ครั้งเราจัดให้หลายชมรมก่อนหน้านี้เป็นสิบเป็นสิบสิบครั้งแล้วไม่ใช่ร้อยครั้งนะเป็นวัน
คือ ก็สามสิบสี่สิบครั้งแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ชมรมชมรมคนชุดขาวชมรม เอออีกสามสี่ชมรม
ของของของ
อ่า
ก็ประมาณยี่สิบสามสิบครั้งแล้ว
อาจารย์บัญชาของคนนู้นคนนั้นคนนี้ของอลามคน
อาจารย์หลามก็เคยจัดให้
ก็เราก็ไปจัดให้
อาจารย์อารามเคย
ใช่แล้วคือน้องกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนไปเปิดหัวให้
เคยจัดให้ครั้งแรกๆ
อ่า
แล้วก็พอเขามีพอเขามีทีมงานของเขา
แล้วทุกคนก็เดินกันเอาเอง
เขาก็จัดการเขาต่อต่อได้
คือเขามีทีมงานเนี่ยเขาต้องการที่จะคุมหรือควบคุมเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
ใช่เขาก็จะจัดการของเขาต่อเอง
อ่า อ่า อ่า
เขาเขาต่อไปได้
อ่านะเสร็จแล้วมาเริ่มจัดงานเอาเองตอน
ตอนปีหกหนึ่ง
หกหนึ่งครับ
ปลายปี
หกหนึ่ง
ปลายปี
ตอนนั้นน้องกัน
ปีหกสองหกหนึ่งโควิดหกสองปลายกลางปีแล้ว
น้องกัน น้องกันยึดหัวหาดที่ราชภัฏพระนครเป็นหลัก
ใช่ค่ะเป็นหลัก
พอดีคุยกับท่านประธานก็คือลุงท่านสมศักดิ์เกิดสิริที่เป็น
อ่ะ
ประธานของชมรมที่ปรึกษา
อ่าประธานของชมรมเป็นเป็นอ่า เป็นอัยการแล้วก็เป็นผู้พิพากษา
ใช่
ครับ
เขาก็เออ
มันก็
แกแกส่งเยอะแกส่งงานต่างๆเยอะ
คือ คือคือตอนนั้นอะ
ตอนหลังจัดเองดีกว่า
อ่า
ไปรษณีย์เนี่ยที่เนี่ยเขามีเขามีคนยึดหัวหาดอยู่แล้วที่
ใช่
อ่า
เนี่ย
ใช่ใช่
อ่า
นะคะเราก็ไม่อยากจะเข้ามาแทรกแซงมากเราก็ไปอยู่ที่นู่น
อ่า ครับ
เนาะก็ที่นู่นก็สะดวกสบายในระดับหนึ่งแต่จากนั้นถึงปัจจุบันเนี่ยคือสถานที่เขาไม่เพียงพอกับ
จำนวนคน
ใช่เราก็ต้องย้ายลงมา
อ่า ย้ายลงมาที่นี่
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มีจุดเด่นตรงไหน
ตรงนี้มีจุดเด่นในระดับในระดับหนึ่งเนาะ
ก
ในส่วนขอ็งที่จอดรถ
มันมันพร้อม
มันพร้อมด้วย
พร้อมทุกที่มีข้อดีข้อเสียแต่ที่นี่ข้อดีเยอะที่สุด
ครับ
ใช่
ไม่ต้องเดินขึ้นชั้นสองแล้วก็ที่จอดรถกว้างขวาง
ครับ
อ่าทำอาหารอะไรก็สะดวกสบาย นะฮะ
อ่ะแต่นี้
ข้อจำกัดน้อย
ก็จำกัดน้อยน้อยที่สุด
กรรมการตัดสินพระน้องกันเลือกยังไง
ในส่วนของกรรมการเราก็เลือกในระดับ
ประสบการณ์คุณวุฒิมีประสบการณ์แล้วก็
เออ เออ
เป็นที่รู้จักของผู้คนด้วยไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้จักอะไรเงี้ยเราเราไม่เอา
ไม่เอา
ครับ
เป็นที่ยอมรับด้วยนะคะระดับหนึ่งว่าเขาสามารถที่จะการันตีพระ
นี่ความยอมรับด้วย
มีมีคนขอเสนอตัวมาเป็นกรรมการเองเหรอ
เยอะมาก
ไม่กี่วันนี้ก็
ทำไมทำไมเขาทำไมเขามามาคือเขาเก่งหรือหรือ
คือทุกคนทุกคนที่มาเสนอเขาก็จะมองเขาจะเขาจะบอกข้อดีของตัวเอง
ที่ที่
ใช่
อ่า
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูด้านเดียวเราจะดูว่าเออเขามีข้อเสียอะไรบ้างไหมข้อดีอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ตำแหน่งที่เขาจะมาเนี่ยมีคนอยู่อยู่อยู่แล้วหรือเปล่า
เขาไอคนเขาไอคนเดิมเนี่ยเก๋าหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่
เก่งอยู่เออ
เพราะเนี่ยถ้ามามาแทนเนี่ยคนเก่าเขาเขาก็ไม่ได้ทำความผิดอะไรเราก็เอาออก
เออ
เอาออกไม่ได้
ไม่ได้ เออเราก็ต้องต้องรักษาเขา
เออ
แล้วคือตอนนี้กรรมการของน้องการก็แน่นมากนะ
ไว้เหมือนกัน
อ่า
ขยับมันก็ไม่มีใครกล้าขยับ
อ่า
เกาะเก้าอี้แน่น
ไม่มีใครกล้าขยับเลย
เพราะว่ามันค่อนข้างมั่นคงแล้วก็
ถ้าสายวางตัวชูโรง
ของเราก็จะเป็นในส่วนของสายวังเราก็ยังเป็นจริงๆอ่ะของเราเป็นอาจารย์พลรัชวัฒน์
อาจจะ อ่า
ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เอาอาจารย์อาจารย์หมูเนี่ยมาช่วย
อ่า
อ่าแกแกมาทีหลัง
ครับ
ใช่
อ่าเราเพิ่งรู้จักแกทีหลังเอาอย่างนี้ดีกว่า
พระหมูอ่ะ
ครับ
อ่า
เราก็เลยเอาแกมาช่วยอาจารย์พลอีกทีนึง
อ่า
อ่าปกติแล้วอาจารย์พลตัดสินพระสายวังอยู่แล้ว
ใช่สายวังอยู่แล้ว
เดี๋ยวมีโอกาสอาจารย์พลอยู่แถวไหนนะ
ก็
อาจารย์พลอยู่ลาดพร้าว
โอ้ไกลวะเข้ายากเข้ายากใช่ไหม
เข้ายาก เข้ายากที่จอดรถก็ยาก
อ่า อ่า
จอดรถยากมาก
แต่อ่าอาจารย์พลนี่เขามีความสามารถหลายด้าน
ใช่เขามีเขาปกติเนี่ยเขาจะดูทั้งสายวัง
ประสบการณ์เยอะ
แล้วก็สามหลวง
แล้วก็เขานั่งมาหลายชมรม
อ่า
แล้วเขาก็อยู่มาหลายหลายที่แล้ว
อาจารย์อะไรนะอีกคนหนึ่งสิทธิชัย
สิทธิชัยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในส่วนของกล้องพันเอก
กล้องพันเอ็กเพราะว่าเขา อธิบายเก่งแล้วก็
ให้ความเข้าใจกับคนอาชีพได้ดี
เขามีความรู้เรื่องพระเยอะ
อ่า
ครับก็อธิบายเก่งด้วย
คือถ้าผ่านอาจารย์สิทธิศักดิ์แล้วสิทธิชัย
ก็โอเคก็สบายใจแล้วระดับหนึ่ง
ก็สบายแล้ว อ่า พระกิ่ง
ใช่
พระกิ่งเราใช้
พระกิ่งของของอาจารย์แหม่ม
อาจารย์แหม่มที่ที่ดูแลพระกิ่งอยู่ อ่ะ เดี๋ยวนี้มีคนจัดงานกัน
เยอะมาก
เยอะแยะเยอะมากน้องกันเนี่ยฝ่าฝ่า
เรียก แทบทุกอาทิตย์เลย
ฝ่าด่านแต่ละ
หมายถึงว่า ดีกว่าเขาหรือเหนือกว่าเขายังไง
คือในส่วนของน้องการเนี่ยถามว่าดี
ต้องเราต้องอ่ะ
ดีกว่าไหม
คือ
อาจจะอาจจะอาจจะพร้อมกว่า
ณณปัจจุบันดีกว่าณปัจจุบันเนี่ยเราพร้อมกว่าคือเรามีครบวงจรทุกอย่างทั้งคนทั้งอุปกรณ์ อ่าแต่ว่าอนาคตเราก็ไม่แน่ใจนะว่าอาจจะมีคนที่พร้อมกว่าเรา
ใครใครจะพร้อมกว่าเรา
อ่า
อ่า
แต่ณตอนนี้คือณปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าจัดงานประกวด
อ่า
ต้องกัญชลี
โอเคน้องเกณฑ์น้องเกณฑ์หลายคนก็บอกว่าฉันเป็นสายวิทยาศาสตร์สายวิทยาศาสตร์ทุกคนเนี่ยแต่สายวิทยาศาสตร์หมด แต่เชษฐ์วิเคราะห์หน่อยว่าวิทยาศาสตร์แต่ละที่ต่างกันตรงไหน
แต่
อ่าแต่ละที่ก็
เขาบอกว่าอ้างเป็นสายวิทยาศาสตร์เจ๋ง มีอุปกรณ์เจ๋งแต่ละที่เนี่ยในในฐานะไอเนี่ยจบวิศวะมาเนี่ยวิเคราะห์ให้หน่อย
เออใช่
คือแต่ละที่เขาบอกบอกไม่หมด แต่ละที่เนี่ยอาจจะสายวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่ว่า ตรวจเฉพาะบางองค์หรือคุณต้องเสียเงิน อ่าเท่านั้น
อ่า
ถึงจะตรวจให้แล้วก็อ่าเครื่องมืออาจจะ อธิบาย
ไม่ขาด
ไม่ขาด มันหลายอย่างอยู่ที่คนอธิบายด้วยแต่เครื่องมือมันก็ไม่ไล่ไล่เลี่ยกันแหละ
อ่า พระสมเด็จที่ผ่านเครื่องวิทยาศาสตร์นะครับไม่ได้หมายความว่าแท้นะ
อืม
คุกเขาต้องต้องว่าเฮ้ยอันนี้ตัววิทยาศาสตร์แล้วไอ้ตัววิทยาศาสตร์เก๊ก็เยอะ
ใช่
เยอะครับเยอะครับอยู่ที่คนตรวจด้วย
ครับ อ่า
คนตรวจต้องมีประสบการณ์เยอะเครื่องมือต้องดี
อ่า อ่า
นะครับ
อธิบายตรงได้
เช่สายวิทยาศาสตร์มันเจริญก้าวหน้าขนาดไหนตอนนี้เท่าที่มอง
โอ้ตอนนี้พัฒนาไปเรื่อยๆนะเพราะแต่ละชมรมก็มีบางชมรมพยายามที่จะ
เออ
ขึ้นมาเป็นวิทยาศาสตร์
พัฒนาตัวเอง เอ่อมากขึ้นเรื่อยๆบางคนก็วิทยาศาสตร์แต่ว่าพอจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมาย
อ่า อ่า
ไม่ได้เป็นจริงเอ่อมันอยู่ที่ลูกค้าเลยครับว่าเข้าไปเนี่ย แล้วแบบเออ ถูกใจไหมวิทยาศาสตร์จริงไหม
อ่า อันนี้
มันอยู่ที่ลูกค้าด้วย
คืออย่างอย่างของอาจารย์สุรพลนี่เขาก็มีทีมงานดูกล้องพันเอก
มีครับ
ใช่ค่ะ
ของอาจารย์ใหญ่อ่าของกันเนี่ยก็มีกล้องพันเอกโดยอาจารย์
มีครับ
ใช่ใช่ของเรามีกล้องพันเอ็กมีเครื่องตรวจมวลสาร
สิทธิชัย อ่า อ่า
มามาเป็นเซตอยู่แล้วเรามาเป็นเซตอยู่แล้ว
บางงานบอกวิทยาศาสตร์แต่ก็ไม่มีตรวจพันเอก
ไม่มีอะไรเลย
ก็มี
ก็มี
ก็มีเหมือนกัน
เฮ้ย งานที่ไม่มีพันเอกนะครับคุณไปหาพันเอกมาไว้หน่อย
อืม
เพื่อที่จะให้คือไอ้ที่ไม่มีเนี่ยแล้วบอกเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยเบื้องต้นพันเอกเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เบื้องต้นแล้วนะ
ใช่
ว่าจะได้จะได้อธิบายให้
ใช่ค่ะ
ทุกคนได้ฟังลูกค้าได้ได้ได้ฟังไม่ใช่ดูพันเอ็กดูอยู่คนเดียว
อ่า
ดูสิบเอ็กดูอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ่า ครับ
คือต้องโปร่งใสด้วยให้ทุกคนเห็นด้วยว่าเออวิทยาศาสตร์ยังไง
อันนี้อันนี้อย่างอย่างของที่นี่เขาเขาเขาตั้งให้ดูของน้องกันก็ตั้งให้ดูเลย
อธิบายได้ถูกด้วย ตั้งให้ดูเหมือนกัน
ตั้งให้ดู
เฮ้ยผ่านตรงนั้นแล้วโอ้ถือว่าโอเคแล้ว
ก็ถ้าผ่านในส่วนนั้นก็คือสบายใจระดับหนึ่งแล้วว่าพระเข้าเข้าได้เข้า
สบายใจ แล้วถ้าผ่านตรงนั้นแล้วไม่ผ่านตรงนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีน้อยมากไม่มี
นี่นะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านพันเอ็ก
ไม่ผ่านพันเอกแล้ว
ไม่ผ่านพันเอ็กกับ
ใช่
เขาก็
คือเขาเข้าไปเลยแล้วไม่ผ่านพันเอ็กอะไรอย่าง
หรือ
เออ
หรือหรือถ้าเป็นอย่างเหรียญเนี่ยถ้าเหรียญเอาเนื้อ
นี้
ดูซื้อมาเป็นทองคำเนี่ยมั่นใจว่าเป็นทองคำพอมาเช็คเอาไม่ใช่ทองคำเป็นทองเหลืองก็จบละ
คือ เอ้ยใครใครมาส่งพระทองคำนะครับคุณมีใบเช็คทองมานะครับ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นไม่งั้นคุณจะถูกตีว่าเป็นทองผสม
ใช่ครับแล้วก็
อาจจะเป็นทองเหลืองด้วยซ้ำ
เออ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเออพอเป็นทองแล้วจะเป็นพระแท้ก็ไม่ใช่อีกเราต้องมีการส่องพันเอ็กแล้วก็ดูกรรมการดูตำหนิพิมพ์ทรงแล้วก็ดูลักษณะเป็นพระถอดพระแกะอะไรเงี้ยต้องดูอีก
อืม แกะผ้าอะไรเงี้ยต้องดูดู
ครับ
เราต้องดูครบครับ
อีกหลายอย่าง
ไม่ใช่ว่าเครื่องมวลสารแล้วจบไม่ใช่นะ
อ่ะ น้องกัน ของสมนาคุณในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ขออุบไปนิดนึงยังไม่รู้
เขาอุ้มไหมเนี่ย
<laughs> ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอะไรแจก
หลักที่ คือถ้าแพงก็ไม่แจกแล้วเอ้ย
เพราะพระ พระเต็มบ้านเลย
เฮ้ยของน้องกันไม่ต้องห่วงค่ะสมนาคุณถูกใจทุกคนแน่นอน
<laughs> ครับ พระสมนาคุณนะครับ อย่าปามาสนะครับวันก่อนผมไปทำคลิปพระแจกฟรีพระสมเด็จ
ใช่ค่ะ
โอ้เขาแจกฟรีพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบ
เชื่อมของให้เสร็จสับเลย
เลยกรอบใส่สับๆเลยคนมองว่า
ค่าค่าเรียกก็สามร้อยแล้วนะคะค่ากล่อง
ครับ นี่นะครับเจอกับน้องเชษฐ์น้องกันในวันที่
ยี่สิบสามกุมภาค่ะสองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ
ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ
วันนี้น้องกันก็มาอำนวยความสะดวกของอาจารย์อาจารย์สุรพล
ใช่ใช่ค่ะใช่
เพื่อให้ เพื่อให้งานงานเรียบร้อยอ่ะ
ใช่ให้งานมันเรียบร้อย
ใบรับรองใบรับรองที่
ก็ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะคะของครั้งที่สิบสาม
ตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ไม่ใช่ผมจะถามว่าใบประกวดน้องกันเนี่ยอย่างกับวันนี้ของอาจารย์สุรพลเนี่ย
ที่จัด
อีกกี่วันได้
ของของการส่งเออหลังจาก
ของของน้องกันก่อน
ของน้องกันเนี่ยของชมรมของน้องกันนะคะก็ประมาณสิ้นเดือนนี้น่าจะถึงบ้านของทุกท่านเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า
ก่อนปีใหม่แน่นอนนะคะแต่ของอาจารย์สุรพลเนี่ยไม่เกินยี่ของกันเนี่ยจะส่งให้อาจารย์สุรพล
อ่า อ่า
ทำงานต่อเนี่ย ไม่เกินยี่สิบกว่าวัน
เพราะอาจารย์สุพลต้องไปเซ็นแล้วก็เคลือบ
อ่า
อาจารย์สุรพลต้องไปทำต่ออีก
เคลือบเอง อ่าเพราะเนี่ยทวงที่อาจารย์สุพลได้เลย
อีกส่วนหนึ่ง
อ่า
เพราะอันนี้เราเราทำอะไรไม่ได้
แล้วกัน ขายพระพร้อมใบประกวดบอกว่าเอ้ยได้แพงขึ้น
ราคาดีนะราคาดีเดี๋ยวราคาดี
นะ คือขายพระพร้อมใบประกวดเนี่ย บางทีได้แพงกว่าพระพร้อมใบใบเซอร์
ใช่ค่ะใช่
ทำไมมันเป็นอย่างนี้เชษ
ก็มันเป็นการันตีอะนะว่าพระนี้ได้ผ่านการตรวจแล้ว
อืม
มันก็ดีกว่าที่แบบเอ้ยไม่ได้รับผ่านการการันตีแต่ก็ต้องดูชมรมอีกสมาสมาคมอีกว่าชมรมอีกว่าใครเป็นคนการันตี
ครับ
ใช่ แล้วก็ต้องดูก็ต้องดูหัวชมรมที่
ถ้าชมรม ชมรมชมรมที่น่าเชื่อถืออ่ามันก็ เชื่อได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ก็สูงขึ้นแหละราคาก็ต้องอัพขึ้น
เราจะเห็นนะครับพระหลายวัดเอาพระมาส่งประกวดนะครับ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าท่านต้องไปแจกพระแท้ญาติโยมนะครับ
ใช่ก็ต้องเอาพระไปแจกให้กับญาติโยมเพื่อนำเงินมาทนุบำรุงศาสนาต่อนะคะ
พระครับ นี่นะครับ ก็เจอกันกับน้องกันน้องเชษในวันที่
ยี่สิบสามกุมภาค่ะที่ไปรษณีย์ไทย
ไม่เลื่อนนะ
ไม่เลื่อนไม่มีเลื่อนของเราไม่มีเลื่อนนะคะถ้าเลื่อนเราจะแจ้ง
ไม่เลื่อนครับไม่เลื่อน
สำหรับคนที่ติดต่อทางช่องมานะครับเพื่อให้ไปทำคลิปงานอื่นนะครับไม่ต้องติดต่อมานะครับไม่ไป <laughs> บอกตรงเลยนะครับผมจะไป
ไม่ใจอ่อนหน่อยเหรอพี่
ผมจะไปอยู่สามงานนะครับก็คืองานน้องกันงานอาจารย์ลามงานอาจารย์สุรนงานใหญ่จินบัญชรนอกนั้นไม่ต้องติดต่อมานะครับไม่ไป
อ๋อไม่ไปใช่ไหม
มีมีคำสัญญากัน
เป็นมั่นเป็นหมอ
ลึกๆเป็นว่าเป็น เหมาะนะครับ
M M O U ใช่ไหม
มาครับคือไม่ทำให้งานนอกเหนือจากนี้นะครับใครจะไปที่ไหนนะครับเฮ้ยแต่สายห้างผมไป
โอ้ เออเห็นไปอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ผมมี เอฟ ซี สายห้างเยอะ <laughs> คือสายห้างนะไปนะครับ เพราะว่ารู้จักกันมาก่อนก่อนสายนี้
อ๋อ ก่อนสายอนุรักษ์
ก่อนสายอนุรักษ์นะครับก็
ก่อนจะมาก่อนจะมาคล้องคล้องแขนอนุรักษ์เนี่ยรู้จักสายห้างมาก่อน
รู้จักทุกคนเดี๋ยวก่อน ติดตามข้อมูลข่าวสารของน้องกันน้องเชษได้ที่ไหน
ใช่ค่ะ ที่ชมรมชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะแล้วก็
อ่าเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กชลอนุรักษ์พุทธศิลป์หรือ
อ่า
YouTube ช่องอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็เฟซส่วนตัวของเราสองคน
แล้วก็เบอร์โทรกันก็ได้ติดต่อได้ตลอดเวลา
อ่า
ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม หนึ่งสองห้าหก
เดี๋ยวผมลงผมลงเบอร์ไว้นะครับ
ติดต่อได้ตลอดเวลา
มีอะไรติดต่อคุยกันเองนะครับ
ได้ค่ะ
คือคลิปของผมกับน้องกันเชษนะครับ
สบายสบาย
สบายสบายนะครับ
สบายสบาย
คือต้องการสื่อสารให้คนรู้ว่ามีงานเมื่อไหร่มีอะไรแจกนะครับ
ใช่ค่ะมีงานเมื่อไหร่แค่นั้นเองคือเราเปิดเปิดหัวไว้เรา
ส่วน ส่วนของ เสือเสือส่วนของแจกนะครับ เราจะไปคุยกันอีกทีนะครับ
ใกล้ๆเดี๋ยวก็เอาไหมก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาแพงมากแพงน้อย
ใคร
แต่แต่ได้รับการตรวจตรวจสอบ
ขอบคุณมากครับ
ตรวจสอบแล้ว
มาก่อนแล้วแน่นอน
คือพระพระสมนาคุณครับของสายอนุรักษ์เนี่ยนะครับ
กัน
เขาเช็คก่อนนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อความมั่นใจที่จะแจกไป
เพราะว่าพระ พระสมนาคุณคุณสามารถส่งประกวดได้
ใช่
ครับ
หลวงพ่อกลวยของน้องกันนะมาส่งประกวดนะเต็มเลย
ก็ วันนี้
เมื่อที่งานอ่ะเออก็แจกก็แจกไปก่อนหน้ารอบนี้ก็เอาไปประกวด
อ๋อ ขอบคุณมากครับน้องเชษฐ์น้องกันครับ
ค่ะ ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าพี่ไตรเทพก็รู้แล้วเนี่ยว่าใหญ่เขาเอาใครทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อน